นี่นะครับเกษตรชา
คนสูบบุหรี่ตัดเอาได้เด้อพาในแมว
ยอด
ติดเหลืองติดเหลือง
ไม่ได้ไม่ได้สูบบุหรี่
ติดเหลืองติดเหลืองเอาตัดออกเลยติดเหลือง เอาฝากสูบบุหรี่ลงไม่ได้เป็นเยี่ยงอย่างแกเด็ก
สัมภาระนะครับวันนี้
เต็มที่แล้วเนี่ยวันนี้
เต็มสเต็ป วันนี้มีพรานน้อยไปด้วยนะครับ
พอได้นอน
รีวิวกลับนะครับ
กับพอได้นอน
กับพอได้นอนใช่ไหมครับโอ้โห สุดยอดครับ มีปืน38ด้วยนะครับ
2 ห้อยครึ่ง
นี่ก็รอรถอยู่นะครับ สงสัยจะมาแล้วครับนี่ครับ
2 ห้อยครึ่ง
เกษตรเฉมนะครับผม
ผ่านชมพอได้ยน
<laughs> มาแล้ว วันนี้ออกมานะครับเกษตร <laughs> เราชาวงูทองขาวครับ ครับเดี๋ยวเราขนสัมภาระขึ้นรถก่อนนะครับ
งานพอได้นอน
นี่นะครับ ก็ของขึ้นรถแล้วนะครับผม โอ้ยของเยอะมาก
หมอ7 กิโลโนะ
แล้วน่าตัวบอล เออลงขึ้นจริง ลองยกที่ขามอีก ครับ
ไม่ใส่น้ำอยู่นะ
น้ำไม่น่าอ่ะเดี๋ยวเส้นแข็งก็ต้องยกกระติกลง
กลับนะครับ ของแท้แน่นอน
ฟิงทีม
สิอพยพกันไปไสนี่
สัมภาระขึ้นรถเหรอ
ไปทางไหนทิศมาเนี่ย
มาให้สมปล่อยมั้ย
หมายส้มปล่อยนะครับ
ตรงไหนตรงไอ้แกคนกลางคืนนี่ ไม่นิ่งตรงนั้นมันกว้าง
มันตาให้มัน ตายายไงเซม ไม่เซม
ไม่เซมบน บนไม่กันเข่า
ตายายก็สงสารนี่
บนเรื่องอะไร
ก็ขับมันไม่ได้นะ
รถขับมันไม่ได้ก็พอดิ
เท้ามามึงโหลดตัวอีก
บนตายายให้ไอ้ชาแล้วว่าตายายมันให้มันสงสารมัน
นี่ครับเตรียมของก็เสร็จแล้วนะครับ นี่รอเลิกยามอยู่ครับ
ขับเส้นนั้นนะครับออกไปถึงเมืองหน่อย เมืองหน่อยไปทางข้างบ้านเขาทางใช่ไหม
ได้เวลาออกแล้วนะครับวันนี้
เอาไม่ได้เวลาเอาแล้วไปล่าหนู ไปด้วยกัน
ของแท้ของแท้
มาของเท่
ครับทีมงานเราขาดคนหนึ่งวันนี้
ทีมงานพ่อไดลิก
ทีมงานสายลิฟต์นะครับ นี่ครับ นี่มือสั่นนะครับมือสั่นตอกนะครับวันนี้
น้อยมือสั่น
แล้วครับ สั่นแล้วเลยตอก มานะครับวันนี้ รอหมุนแล้วครับ ไม้ส้มป่อยนะครับวันนี้ นะครับ โชเฟอร์ของเรา ครับเราจะแวะซื้อของกันก่อนโอเคครับเดี๋ยวลงซื้อของกันครับ นี่นะครับกำลังซื้อของอยู่ครับ
ไปล่าหนูครับล่าหนู
เห็นไหมครับหมายของพวกเราวันนี้ บรรยากาศสุดยอด ครับหมายเรา นี่ก็จะเป็น น้ำลำปะเทียนะครับผม จำนี้นะครับเมืองสามลำห้วยนะครับ ลำมาดลำปะเทียแล้วก็ลำนางรองนะครับ พวกหนูน้ำ ซัก ดูยูคาเลยเนี่ยใครจะลังบ่เนี่ย นี่เนาะ หมายถึง ยูคาหมดนะครับโอ้โห โลก ไม่ได้มาแป๊บเดียวครับโอ้โห
จะได้มา
นะครับ ฝั่งนู้นเมื่อก่อนมีป่าอ้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ น่าจะหายหมดแล้วครับตัดหมดแล้วครับ หลังกดเหล่าแล้วเนี่ย ครับวันนี้
หามัน
เดี๋ยวไปหานิดหน่อยครับ มันลงไม่ได้ครับ
ของเรานี่ ถูกจริงนะ
เอาแล้วครับรถติดแล้วครับผม โอ้ก็ได้เข็นกันแล้วนะครับผม พอดีมันล่องรถเกี่ยวนะครับมันลึกมากเลยครับ พอดีลงไม่ได้นะครับ
เฮ้ยตรงนั้นทันแล้วไอ้วิ่งนั่นน่ะ ยาว นายดำๆนั่นน่ะ ยาวๆเลย เออ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันลงด้วยล่ะ
นะคนทันเหลือ
เขานิ่มได้นิ่มเยี่ยม เนี่ย ต้องขึ้นนี่เนาะ มาดูทำเลนะครับ เขาขุดหมดเลยนะครับผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นทุ่งนานะครับ ขุดเป็น ร่องน้ำนะครับลงฝั่งนู้นก็ปลูกยูคา หมานี้ ปีที่แล้วก็มานอนกันตรงนี้ครับตั้งแคมป์กันอยู่ตรงนี้ เราก็จะตั้งแคมป์กันตรงนี้เลยนะครับ คืนนี้ มันก็เดินได้หมดนะครับแถวนี้ใส่หมด ถึงฝั่งนู้นแล้วข้ามไปฝั่งนู้นนี่ครับ รถติดไหมครับทีนี้ นี่ครับคืนนี้เรา ฮะ ถึง นี่ก็นะครับรถก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ตั้งแคมป์คืนนี้นะครับผม
ถึงแล้วครับ ไม้เด็ดไม้ดัง ไม้เด็ดไม้ดังจากปีที่แล้ว
นี่นะครับแซมโบก้า
ตอนนี้ก็ถึงไม้แล้วครับ
ปีที่แล้วมาเอาไปกี่ตัวครับตรงนี้
ตรงนี้11ตัวครับ
โอ้โห11ตัวนะครับ
11ตัวครับมีแต่ตัวเท่าแขนครับ
ของแท้ครับไม้นี่หนูใหญ่นะครับ ไม่เหมือนไม้ที่แล้วนะครับมีแต่หนูทองขาว
เดี๋ยวบอกเขานะคุณน้องเขา
<laughs>
นี่คือนูครัวครับ
นี่นะครับ
งานของเขาทีม
นี่คือ เจ้าพ่อหนูทองขาวนะครับ
ทีมงานของเขาทีม
แต่งวดที่แล้วหนูแปลงคนเดียวครับ
ตอนนั้นก็นอนลง
ตรงนั้นเนาะมีแต่คนนอนตรงนั้น
โอเคครับ
ตรงนั้นเหมาะเลย ตรงนั้นอย่างเหมาะเลย
ร้อน กลางคืนนอนกลางเดินเย็น
ก่อนไหนเทศเสียงฟังอย่างนี้เอ้า
ไม่ไทย มันชื่อเพลงอะไรคะแนน อ๋อไม่ไทยที่เสียงแคนมาจากเมนท่านอะไรนะ คนแคนนะ
ไทย แค้นจากเมียนฉัน
ลายสูตรกันให้เงิน อะไรเนี่ยนะ
กินเนื้อก็ลูกโค11ชั้นนะ
ไทย
ตากันแล้วล่ะ
จบแล้วเลย
นี่เหยื่อสูตรอะไรครับเกษตรแชม แซมโบก้า
สูตร น้ำยาปรับผ้านุ่ม
โอ้ย
สีได้ก็ได้บอกด้วยสีเลย
สีอะไรก็ได้ แล้วแต่เราชอบกลิ่น เดี๋ยว
นี่แล้วแต่มักใช่ไหมครับฮะ
แล้วแต่มัก
แต่มันคันตรงนู้นไม่ได้ที่เห็นหัวขนาดนี้โฟกยังไงใช่ไหม นั่นนะอันแรกอะ ติดทงเงี้ยเลย
ตรงนี้
นี่ครับสูตรเด็ด
หอมกรุ่น
เน้นเกรบนะครับ
ถุงมือ รำก็เปลือกแกลบ
มาไกลดวงที่ห่วงไปหนึ่งกลางหนึ่งไปหนึ่ง
โดนเขาก็เลยขึ้นหมด เอาไปลองใช้ดูนะครับ
ทีเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาไปลองใช้ดู ปรับจูนกันใช้ดู
ต้นน้ำนี่มันคือตายมันนูกัดติดมาเนาะ
นี่ได้สูตรมาจากไหนครับ
ฮะ
มั่วครับ
มั่วครับ
<laughs>
<laughs> มั่วเอาครับ
แต่สูตรนะครับสูตรมั่วครับ
มั่วครับ
หาทดลองสูตรไปเลยครับ
สูตรนี้มั่วเลยครับ ทดลองหา
นี่นะครับแซมโบกาปีที่แล้วเอาไป11ตัวนะครับ
เนี่ยมาให้มาใส่
ไม้นี้ มีแต่ลูกหนูแดงๆครับ
ปีแล้วมันมีปลาอ้อยดิ
นี่ไงปลาอ้อย
ไหนปลาอ้อยนั้น
นั่นดิ เดินเฉลบเฉลบอะไรดิครับ
เดินเฉลบ
นี่ได้อะไรครับสูตรเลยครับนี่สูตรครกมาครับ
เดินตามพัน
เกษตรชานะครับ
เอียงไว้อยู่นี่ชีวิตเลยล่ะ
นั่งกันเลยนะครับ
เรื่องควายเรื่องงัว
เพราะว่า ไอ้ มันเสียหายไปหลายอัน
นะครับกลับ
เชื่อได้นะ
ผมก็ไม่เคยใส่นะครับ <laughs> มันก็มาจากเขาเฉย
เอารถไปจอดอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้คิดกัน
ว่านั่นเจ๊หมูทางไปอยู่
เขานอนดูงอนไฟกระโดด
ครับสูตร แกลบผสมลำนะครับ
เดี๋ยวอยู่นี่
บวกน้ำหอม
สร้างมามันไม่ใช่พวกไอ้นี่หรอก
ตามด้วยน้ำเย็น
มีทั้ง
ก็มาเห็น
เขามีทั้งมาม่าอะไรขนาดนั้นนะ
หนึ่งแก้ว
เจ้มจนเลยครับ
เปิดเอารถเมื่อนั่นแหละ
มาถึงแล้ว ต้องเตรียมตัวก่อนแล้วครับ น้ำมันจะขูดตีน
นี่นะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ
นี่ วันนั้นกูมาใส่ยังแม่งกูใส่กับแม่งเดินอ่อยตามกู
ใส่ในนี้กินกันแล้วค่ะ
แล้วก็
เออ
มาไม่ยืนมีเสียงอีเก็บไหม
คนก็รอบ่ายสองนะครับ ใครพร้อมกับลงก่อน
กูไม่ได้หนูเลยเดิมเนาะ กูได้ตัวหนึ่งเลยวะ
ได้สามเลย
มันมีคนยิงอีเก็บ้เหมือนปีที่แล้วไหม
โอ นี่แม่งจะออกงานมันดึงกูหนึ่งคืน
กำโซ่เลย
จับให้ย้อนลง
เรามาดูสูตรของ จานเบียร์หน่อยครับ
ผสมมาแล้ว
สูตรไผ่เขียวนะครับสูตรนี้
เยอะทัน เยอะทัน
บูชาไม่ได้นะครับเสร็จหมดนะครับสูตรนี้
เรือสัน ใส่สัน
อันนี้มือสั่นต่อนะครับ สั่นธรรมชาติ
มีกันขวด
อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
นี่เลยรำ
ที่แม่ลูกอ่อน
มีลำ ข้าวสารนะครับ
เพิ่มปริมาณ
จะมีไผ่เขียวด้วยนะครับ
น้ำ
โอ้กอกไว้ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วยังกินอยู่เลยฐานะ
ไม่รู้
เย็นแล้วเนาะ
เอ๊ะ
ที่ว่าเย็นอยู่ยังไง
เย็นน้อยใส่ตู้เย็นเนาะ หาป๊า
อ๋อนี่เย็นน้ำนี่
หาป๊า
เอาไปแช่ไว้นี่นะ
มีอะไร ตอน กลางคืน
สุดเด็ดสุดเด็ด
กลับด้วยวันนี้ กลับเลย
คนไทยโยนลงมากเลยพิษ
เดี๋ยวโยนลงมานี่แค่นี้
เรามุดเอา
บึ๊บใส่กล่อง บึ๊บ
หอมมากครับ
หอมกรุ่น จากครุถัง
โอ้ ไม่ใช่น่าจะอุ้มน้ำจาก
อันนี้เราจะกึบก่อนนะครับเพิ่มพลัง
อันนี้บ่แมนเด้ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะมาก นั่นไปเบิ่งหมุนกัน
นี่มือสั่นตอกนะครับ น้อยปลากายนะครับ
ตอกหลอกลวงไง ตอก
นี่เหยื่อ จะเป็น โรตีสายไหมนะครับ
สุดบัง
สูตรนี้ได้มาจากอินเดียนะครับผม
ไปกันอยู่ที่นี่
สูตรนี้สูตรบังนะ
ยอดครับ
ลูกเขียนให้
มีของเกษตรชานะครับโอ้โหมีน้ำหอมครับ
น้ำหอมกิน
ของบ่เอาอัน งอมแงมให้เราเบิ่งเว้ย
เดี๋ยวมา
นี่ครับสุดงายท้อง
ไม่ได้ใส่ตรงนี้นั่นงมเงี้ย
มวนอีหลีนะครับ
ลืมไป
ทีกับแตก
โฟนไหนครับ
โคนนี่
เอาพี่น้องโฟน
นายกับคน
<laughs> เอาฟอนต์ไหมได้ไหม
สวย สวยนะ ก็อุ้ยเนาะ มองตรงนั้น
นี่นะครับอุปกรณ์การล่า โอ้ยสุดยอดหอมกลุ่นครับ
พวกนี้ก็ปล่อยมาปลูกไว้ปล่อย เจ้าตัวง่วน วิ่งกันขาดขาเลย
มันมัด
ครับก็วันนี้เรามาออกหมายอยู่ที่ส้มป่อยนะครับ เมืองยางจำนี้ครับ ตอนนี้ กางเต็นท์เสร็จแล้วก็มานั่งรอพวก พี่ๆออกไปดักหนูกันครับ บรรยากาศก็ร้อนมากครับ แต่วันนี้ที่โล่ง คืนนี้น่าจะไม่หนาวเท่าไหร่ วันนี้ก็มากัน7 คน 8 คนนะครับวันนี้ มานี้ก็ผมเพิ่งมานะครับ ปีนี้ ปีที่แล้วก็มากับพ่อ ปีนี้เพิ่งมา น่าจะเพิ่งมาเหมือนกันนะครับ